بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยำเกรงนะครับนั่นก็คืออัตตักวานะครับซึ่งเรากำลังอ่านหนังสือของเชคมุฮัมมัดบินซอลิฮ์อัลอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับในตำราที่มีชื่อว่าฟะวาอิดุตตักวามินัลกุรอานิลกะรีมนั่นก็คือเรื่องของความยำเกรงนะครับประโยชน์ของความยำเกรงที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนั่นเองนะครับเราเรียนรู้กันมาถึงสามสิบข้อแล้วพี่น้องวันนี้เป็นความประเสริฐนะครับและก็ความคุณประโยชน์ประการที่สามสิบเอ็ดนะครับเชคมุฮัมมัดบินซอลิฮ์อัลอุซัยมีนท่านกล่าวบอกว่าอันนะฮะมินอัสบาบิรอฟอิอันจุนาฮิ ฟิลมาอากิลนะครับนั่นก็คือความยำเกรงนั้นเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาโทษ นะครับไม่เอาโทษคนที่กินอาหารเข้าไปในร่างกายหากว่าเขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เรากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าไลซะอะลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติจุนาฮุนฟีมาฏออิมูอิซามัตตะกอนะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าไม่มีโทษใดๆไม่มีความผิดใดๆสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีทั้งหลายนะครับหมายความว่าอะไรคนที่มีอีมานที่ทำคุณงามความดีเนี่ยเขาไม่มีโทษพี่น้องเวลาที่เขากินอาหารเข้าไปในร่างกายเมื่อเขามีความยำเกรงเพราะอะไรพี่น้องเพราะคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความยำเกรงนั้นจะเป็นสิ่งที่จะคอยยับยั้งคนที่มีอีมานคนที่ทำความดีไม่ให้กินไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม เพราะถ้าหากว่าเขาไม่มีความยำเกรงแล้วเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับเขาก็อาจจะไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามไม่ให้กินเรื่องที่บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องชุบฮาที่เขาคลุมเครือนะครับแต่ก็ด้วยความคลุมเครือนั้นเขาไม่รู้ว่า บทบัญญัติศาสนาว่าอย่างไรแต่เขาก็เอาตัวของเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องเหล่านั้นนะครับเขาอาจจะทำให้เขาได้รับ ความผิดนะครับหรือเป็นบาปในสิ่งที่เขากินเข้าไปในร่างกายนะครับแต่สำหรับคนที่มีความยำเกรงแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาไม่เอาโทษพี่น้องเพราะความยำเกรงจะเป็นสิ่งที่จะคอยยับยั้งคนเหล่านั้นนะครับและในอายะนี้ยังเป็นอีกอายะหนึ่งพี่น้องที่มีสาเหตุของการถูกประทานลงมา เพราะหลังจากที่ อายะนี้ถูกประทานลงมาเนี่ยมีบรรดาผู้ศรัทธาบางท่านนะครับเกิดข้อสงสัยนะครับ ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคแรกนะครับ ในช่วงแรกของอิสลามนั้น เรื่องของการดื่มสุรานั้นยังไม่เป็นที่ต้องห้ามแปลว่ายังสามารถดื่มได้อยู่เนี่ย ก็มีบรรดาซอฮาบะห์บางท่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยและยึดมั่นในศาสนาเนี่ยนะครับที่ อยู่ในยุคสมัยที่สุรายังเป็นเรื่องฮาลาลยังกินได้ ก็เคยกินเหล้ากินสุรา แต่ก็เสียชีวิต ก่อนที่บทบัญญัติอิสลามจะห้ามไม่มิให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุรา นะครับก็เลยสงสัยว่าอะไรพี่น้องเกรงว่าพี่น้องที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นจะมีความผิดไหมใช่ไหมครับที่เขาได้กินสุรานะครับและเขาก็ตายไปในสภาพที่บทบัญญัตินะครับอิสลามยังไม่ได้ห้ามเรื่องการกินสุราแต่พออัลกุรอานถูกประทานลงมาว่าอัลลอฮฺตะอาลาห้ามมิให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุราและการพนัน โดยสิ้นเชิงแล้วเนี่ยเพราะมันเป็นการงานของชัยฏอนแล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์จึงสงสัยนะครับจึงไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาจึงประทานอัลกุรอานอายะนี้ลงมาบอกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีทั้งหลายพวกเขาไม่มีความผิดแต่หากว่าเขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกเขาได้ได้เคยกินเข้าไปนะครับ ข้อที่สามสิบสองพี่น้องเชคบอกว่าอันนะฮะมินอาลามะตินอีมานความยำเกรงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของ ของอีมานนะครับของความศรัทธาหรือการศรัทธานั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มี อีมานเป็นคนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์บอกว่ากอลัตตะกุลลอฮ์นะครับอินกุนตุมมุมินีนนะครับพวกเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์หากว่าพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาหมายความว่าอะไรหมายความว่าหากว่าพวกท่านเป็นผู้ที่ศรัทธาพวกท่านก็จะเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ข้อที่สามสิบสามเชคกล่าวบอกอันนัลอาคิเราะตะค็อยรุมมินัดดุนยาลิลมุตตะกีน เชคบอกแท้ที่จริงโลกอาคิเราะห์นั้นจะเป็นโลก จะเป็นดินแดน จะเป็น บ้านพักจะเป็นที่พำนักที่ดีที่สุดกว่าดุนยา ใช่ไหมครับการตอบแทนในโลกอาคิเราะห์จะดีที่สุดนะครับการใช้ชีวิตในโลกอาคิเราะห์จะดีที่สุดสำหรับใครพี่น้องสำหรับบรรดาคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าโลกอาคิเราะห์เนี่ยโลกแห่งการตอบแทนเนี่ยจะเป็นโลกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่มีความยำเกรงเพราะการที่เขามีความอดทนอดกลั้นอุตสาหะในโลกดุนยากระทำคุณงามความดีมีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องศรัทธาแล้วก็ยึดมั่นในหลักการของศาสนาในโลกดุนยาเพราะความยำเกรงใช่ไหมฉะนั้นเมื่อพวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกอาคิเราะห์พวกเขาจึงได้รับการตอบแทนที่ดีเลิศที่สุดที่ดีงามที่สุดในโลกอาคิเราะห์เราจึงกล่าวบอกว่าวะลัดดารุลอาคิเราะตุค็อยรุลลิลลซีนยัตตะกูนนะครับและสำหรับโลกอาคิเราะห์นั้นโลกโลกหน้านั้นจะเป็นโลกที่ดี ที่สุดสำหรับบรรดาคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชคไซมินกล่าวในข้อสามสิบสี่บอกว่าอะไรพี่น้องบอกอันนัลมุตตะซิฟีนบิฮานาจูนมินอิสมิลคาอิดีนฟีอายาติลลาห์นะครับเชคบอกว่าแท้ที่จริงคนที่มีความยำเกรงนั้นคนที่มีคุณลักษณะ คนที่มีลักษณะ ความยำเกรงในตัวของเขานั้นคนคนนั้นจะรอดพ้น นะครับคนคนนั้นจะไม่ต้องรับบาป เวลาที่เขานั่งอยู่ร่วม กับคนที่โต้แย้งกันในเรื่องราวของบทบัญญัติของอัลลอฮ์ คนบางคนวิพากษ์วิจารณ์ในบทบัญญัติของเราสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิพากษ์วิจารณ์ บทบัญญัติของอัลลอฮฺตะอาลาที่มีอยู่ในอัลกุรอานในสุนนะห์ของท่านรอซูลเนี่ย และพูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ย พูดในเรื่องเท็จเนี่ย คนที่นั่งอยู่ร่วมณที่แห่งนั้นจะต้องรับผิดพี่น้อง เพราะการที่พวกเขามีส่วนร่วมในการรับฟัง นะครับการที่พวกเขามีส่วนร่วมในการการงานที่ไม่ดี และเขาก็นิ่งเงียบ ไม่ว่ากล่าวไม่ตักเตือนไม่ห้าม นะครับแถมนั่งอยู่ร่วมกับการกระทำความผิดเหล่านั้น ใช่ไหมครับแทนที่เขาจะลุกออกไปจากสถานที่แห่งนั้นหรือห้าม นะครับห้ามผู้คนจากการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นนะครับแต่กลับนิ่งเฉยไม่ปฏิเสธ นะครับฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ร่วมกับคนที่กระทำความผิดโต้แย้งกันวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องราวของศาสนาโดยพูดกันในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคนที่อยู่ร่วมด้วยจะต้องรับผิดด้วย นอกจากคนที่มีความยำเกรง ทำไมอัลลอฮฺตะอาลายกเว้นคนที่มีความยำเกรงพี่น้องอัลลอฮฺกล่าวเอาไว้ในกุรอานว่ายังไงครับอัลลอฮฺบอกว่าอิซารออัยตัลลซีนยะคูดูนฟีอายาตินา อัลลอฮฺบอกฮะและมุฮัมมัดหากว่าเจ้าเห็นบรรดาผู้ที่เขานั่งรวมกันโต้แย้งกันวิพากษ์วิจารณ์กัน ถึงสัญญาณต่างๆของเราเนี่ย นะครับพูดกันในเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนี่ยใช่ไหมครับอัลลอฮฺสั่งบอกฟาอาริดอันฮุมฮัตตายะคูดูฟีหะดีษลฆอยริมุฮัมมัดเจ้าจงออกห่างจากพวกเขา จนกว่าพวกเขาจะพูดกันถึงเรื่องอื่น ใช่ไหมครับว่าอิมมายุนซิยันนะกะชัยฏอนุแต่ถ้าหากว่าชัยฏอนทำให้เจ้าลืม ลืมว่าอัลลอฮฺตะอาลาสั่งนะแล้วก็ไปนั่งร่วมกับพวกเขาเนี่ยฟะลาตะกอุดบะอดะซิกรอมะอัลกอมิลซอลิมีนหลังจากที่เจ้านึกได้เมื่อไหร่อย่าได้นั่งร่วมกับบรรดาผู้ที่อาธรรม อย่าได้นั่งร่วมกับกลุ่มชนที่อาธรรมเป็นอันขาด ซึ่งกลุ่มชนที่อาธรรมในที่หมายถึงใครพี่น้องหมายถึงคนที่พูด วิพากษ์วิจารณ์ บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิพากษ์วิจารณ์โต้แย้งกันในเรื่องราวของ คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ได้พูดเรื่องความจริงแต่พูดเรื่องความเท็จอย่าได้นั่งร่วมกับพวกเขาแต่ถ้าหากว่าลืมไปนั่งร่วมกับพวกเขาแล้วเมื่อไรที่นึกได้เพราะชัยฏอนทำให้ลืม เมื่อใดที่นึกได้อย่าได้ไปนั่งร่วมกับพวกเขาเป็นอันขาดเพราะพวกเขาคือกลุ่มชนที่อาธรรม อัลลอฮ์บอกว่ามาอะลัลลซีนยัตตะกูนมินฮิซาบิฮิมมินชัย แต่สำหรับบรรดาคนที่มีความยำเกรง ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พวกเขาไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ทำไมพี่น้องเพราะคนที่มีความยำเกรงเขาจะทำอะไรเขาก็จะต้องพูดในสิ่งที่ดีเมื่อเขาได้ยินในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเขาก็จะต้องเตือนคน ให้ทำในสิ่งที่ดีใช่ไหมครับจะต้องยับยั้งความผิดที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งซึ่งหน้า เขาจะต้องห้ามปรามความผิดที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งซึ่งหน้า เขาจะไม่นิ่งเฉยเพราะคนที่มีความยำเกรงนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นจากการที่เราจะต้องรับผิด เหมือนกับคนที่ทำความผิด แปลว่าเมื่อเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นในสังคม เมื่อเราคนในสังคมหรือคนในชุมชนหรือคนในวงสนทนากำลังพูดโต้แย้งกันในเรื่องของศาสนาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แต่ถ้าหากว่าเรานั่งอยู่ร่วมด้วยเนี่ยนั่งร่วมอยู่ด้วย นิ่งเฉยไม่พูดไม่ว่ากล่าวไม่ตักเตือนไม่ห้ามปราม ไม่ชี้แจง ใช่ไหมครับแต่นั่งร่วมกับพวกเขาเนี่ยเราจะต้องรับไฟรับความผิดหรือรับบาปเหมือนกับคนที่พูดหรือคนที่กระทำ นอกจากคนที่มีความยำเกรงเพราะคนที่มีความยำเกรงที่นั่งอยู่เขาจะคอยเตือนคอยห้าม ใช่ไหมครับจะพูดในสิ่งที่ดี จะยับยั้งสิ่งที่ไม่ดีที่กำลังเกิดขึ้น โดยกับฮิกมะห์ โดยกับความรู้ โดยกับวิถีทางที่ควรจะเป็นที่ทำไปแล้วพูดไปแล้วจะต้องไม่เกิด ผลร้าย เท่ากับความเลวร้ายที่เกิดขึ้นหรือเกิดผลร้ายมากกว่าความเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าคิดว่าพูดไปแล้วเกิดผลร้ายมากกว่า เราก็จะต้องลุกออกจากที่แห่งนั้น อย่าได้นั่งร่วม เพราะการนั่งร่วมแปลว่าเรายอมรับ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น ความผิดที่กำลังเกิดขึ้นเราจะต้องออกห่างจากจุดนั้น ใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าคนที่มีความยำเกรงนั้น เขาจะเป็นคนที่ไม่กลัวการตำหนิใดๆจากผู้คน เขาจะสอนให้คนทำความดีจะห้ามคนจากความชั่วจะยับยั้งความผิดซึ่งซึ่งหน้าที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขา ฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮ์จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารอดพ้นจากการที่เราจะต้องรับผิด จากสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมเมื่อเกิดขึ้นแล้วเรานิ่งเราไม่พูดเราจะต้องรับผิดเมื่อเรามีความรู้เราไม่พูดเราจะต้องรับผิดนอกจากว่าพูดไปแล้วผลร้ายตามมามากกว่าความเลวร้ายที่กำลังเกิดขึ้น นะครับฉะนั้นนี่คือคุณประโยชน์ของความยำเกรงนั่นเอง ประการที่สามสิบห้าเชคมุฮัมมัดบินซอลิฮ์อัลอุซัยมีนท่านกล่าวบอกว่าอะไรพี่น้องท่านบอกว่าอันนะฮะมินอัสบาบิรเราะห์มะห์ แท้ที่จริงความยำเกรงนั้นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับกับความเมตตาของอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อันอามอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบอกว่าฟัตตะบิอูฮูดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามคำสั่งใช้ที่มีอยู่ในอัลกุรอานและจงออกห่างจากสิ่งที่อัลกุรอานได้ห้าม เพราะอัลกุรอานเป็นคำพูดของอัลลอฮ์เป็นคาลามุลลอฮ์ ดังนั้นพวกเจ้าจงปฏิบัติตามอัลกุรอานวัตตะกูและจงยำเกรงอัลลอฮ์ ละอัลละกุมตุรฮามูนหวังว่าพวกเจ้าจะได้รับกับความเมตตาความกรุณาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับที่ทำให้เราพวกเรารู้ถึง ประโยชน์นะครับของความยำเกรงรู้ถึงความประเสริฐของความยำเกรงฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะต้องให้มีติดตัวของเราให้มีอยู่ติดในหัวใจของเราเพื่อที่เราจะได้รับกับความดีงามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับทั้งการที่เราจะรอดพ้นจากการ ได้รับความผิดนะครับในการที่เรากินอาหารเพราะคนที่มีความยำเกรงเขาจะเลือกเฟ้นจะระวังตัวของเขาจากการกินอาหารที่ต้องห้ามนะครับและความยำเกรงยังเป็นสัญญาณนะครับของการมี อีมานนะครับและความยำเกรงยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่คนที่มีความยำเกรงจะได้รับในโลกอาคิเราะห์และคนที่มีความยำเกรงนั้นพวกเขาจะรอดพ้นจากอะไรพี่น้องรอดพ้นจากการที่พวกเขาจะต้องรับผิดนะครับกับการอยู่ร่วมในวงประชุมในวงสนทนาหรือในสังคมที่มีการโต้แย้งกันในเรื่องของศาสนาไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรไปในทางที่ผิดนะครับฉะนั้นคนที่มีความยำเกรงเขาจะรอดพ้นจากการที่จะต้องรับความผิดเหล่านั้นและประการที่สามสิบห้านะครับหรือประการที่ห้าในในค่ำคืนนี้ก็คือจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺตะอาลาให้พวกเรานั้นเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺขออัลลอฮฺตะอาลาให้พวกเรานั้นเป็นคนที่ได้รับกับความดีงามและความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์